เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2554 ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันจิตดีศรีดีนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กับประเด็นการตัดสินใจย้ายพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีจากเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตร.นะคะไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.แทนนายถวิลเปลี่ยนศรีค่ะที่ได้ถูกเด้งไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ และแม้ในส่วนของพลตำรวจเอกวิเชียรนั้นเจ้าตัวก็ดูจะไม่มีปัญหาค่ะแต่กรณีของนายถวิลนั้นกำลังมีประเด็นทางกฎหมายตามมาค่ะ ซึ่งทางด้านของนายถวิลนะคะได้เตรียมยื่นฟ้องศาลปกครองและคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมหลังถูกร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมช.เพื่อเปิดทางให้พลตำรวจเอกวิเชียรมาดำรงตำแหน่งแทนแล้วดันพลตำรวจเอกเปรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผบตร.ญาติผู้พี่ของคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรอดีตภริยาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรขึ้นเป็นผบตร.เท่านั้นโดยอ้างค่ะเพราะว่านายถวิลนั้นเคยทำงานในรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนโดยเฉพาะการดำรงตำแหน่งเลขานุการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.ในช่วงของการชุมนุมคนเสื้อแดง ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะทางด้านของนายสราวุธเมนัสเวตซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพค.ระบุว่านายถวิลสามารถร้องเรียนร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้หากเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการโยกย้ายแต่การร้องเรียนจะต้องเกิดขึ้นหลังคำสั่งย้ายมีผลออกมาแล้วอย่างเป็นทางการและกพค.ยืนยันว่าจะพิจารณาอย่างเป็นกลางตามหน้าที่และจะไม่เป็นเรื่องของการกดดันใดๆทั้งสิ้นค่ะ นอกจากนี้ทางด้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าเรื่องนี้ยังไม่ทราบว่าจะลงเอยอย่างไรแต่สุดท้ายก็ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบในเชิงตำแหน่งและไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะถ้าสมมุติว่าเลขาสมช.ไปเป็นปลัดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็แปลว่าจะต้องมีปลัดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งต้องถูกเอาออกคำถามคือเอาเขาออกได้อย่างไรเพื่อที่จะเปิดตำแหน่งว่างให้คนที่รัฐบาลต้องการมาดำรงตำแหน่งผบตร.หากระบบราชการเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสนองตอบในเรื่องของฝ่ายการเมืองโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการประเมินและระบบคุณธรรมของราชการ ส่วนทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณ สส.สุราษฎร์ธานีและอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงได้กล่าวถึงในเรื่องของการโยกย้ายครั้งนี้นะคะว่า ตำแหน่งใหม่ที่จะให้นายถวิลไปทำงานหลังจากนี้นั้นยังมองไม่เห็นว่าจะไปทำอะไรไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามดูทุกอย่างต้องให้ได้ข้อสรุปออกมาก่อนเพราะวิธีบริหารราชการแผ่นดินของราชการนั้นจะบรรลุแก่อำนาจและท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้นั้นยังไม่ได้พูดคุยกับนายถวิลแต่อย่างใดและก็คงจะต้องมีการพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องในรายละเอียดว่าจะเป็นอย่างไรและความลงตัวอยู่ตรงไหนเพราะวันนี้ในส่วนของการโยกย้ายต่างๆนั้นเป็นเรื่องของแต่ละหน่วยงานจะต้องทำเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนส่วนจะมีการนัดคุยกับนายถวิลหรือไม่นั้นนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะก็บอกว่ายังไม่ทราบก็ขอทำงานก่อนและก็ขอนัดก่อนแล้วค่อยคุยกันค่ะ
ทราบเรื่องคุณถวิลที่เขามีปฏิกิริยาตอบโต้หลังจากที่มีคำสั่งอาจจะมีคำสั่งโยกย้ายเห็นว่าจะมีการฟ้องปรับพันหมื่นของรัฐบาลนะคะทราบว่าทราบเรื่องไหมคะ
ก็ได้ติดตามตามข่าวค่ะดิฉันเองก็คงจะต้องหาเวลาคุยกันกับท่านนะคะค่ะ
ตรงนี้จะทำความเข้าใจยังไงไหมคะเพราะว่าจะเกิดผลกระทบอะไรไหมคะ
ก็เดี๋ยวคงต้องคุยกันนะคะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ มีความลงตัวกันอยู่ตรงไหนนะคะ
ตอนนี้วางตำแหน่งคุณถวิลไว้ตรงไหนอะคะ
ค่ะ ยังกำลังพิจารณาอยู่ค่ะ
มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าจะหาตำแหน่งปลัดให้ท่านแทนตามที่ท่านได้พูด
คงต้องวันนี้นะคะก็ในส่วนของการโยกย้ายต่างๆนั้นก็คงต้องเป็นในส่วนของแต่ละหน่วยงานนั้นทำเรื่องขึ้นมาก่อนนะคะดิฉันเองก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะต้องไปตรงไหนนะคะค่ะ
ทางอดีต
ค่ะ ยังไม่ทราบเลยค่ะเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวขอนัดก่อนแล้วค่อยคุยกันนะคะ
ค่ะขณะที่อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะที่ยังคงต้องจับตามองภายหลังที่มีกระแสข่าวว่าอาจถูกโยกย้ายเป็นรายต่อไปนั้นก็คือทางด้านของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะนายธาริต เพ็งดิตอธิบดี DSI ออกมาระบุว่าแม้จะเป็นข้าราชการที่ทำหน้าที่ในรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันแต่เรื่องการโยกย้ายก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตนเนื่องจากยังมีข้าราชการอีกหลายคนที่เคยทำงานร่วมกันในรัฐบาลอดีตที่ยังไม่มีการถูกโยกย้ายก็มองว่าเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารค่ะซึ่งส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลและยังไม่มีใครเข้ามาพูดถึงเรื่องการโยกย้ายตนเองออกจากตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่อย่างใดซึ่งหากจะต้องมีการโยกย้ายเกิดขึ้นจริงตนก็พร้อมยอมรับและไม่คิดจะดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเพราะถือว่าเป็นอำนาจการบริหารของรัฐบาลที่สามารถย้ายข้าราชการได้และไม่คิดว่าเป็นการแทรกแซงทางการเมืองเนื่องจากรัฐบาลจำเป็นต้องมีการเลือกสรรคนที่ทำงานกับรัฐบาลได้ คุณผู้ชมคะแม้ว่าการโยกย้ายตำแหน่งเลขาสมช.ที่เกิดขึ้นนะคะแม้ขณะนี้นั้นยังไม่ได้ข้อยุติค่ะแต่ว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเราก็ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะลงเอยอย่างไรต่อไป
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการกันนะคะ การเดินหน้าบริหารประเทศค่ะด้วยความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ท่ามกลางความคาดหวังของพี่น้องคนไทย ต่อแนวนโยบายที่ได้ประกาศหาเสียงเอาไว้ และก็นำไปแถลงนโยบายเมื่อวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะกับนโยบายข้อที่ 1 ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นต้องการให้เกิดผลภายใน 1 ปี
ความคิดเห็น รัฐบาลปรับลดราคาน้ำมันเบนซินนะคะ
ก็ดีครับ อยากให้ลดเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ
แล้วปกติพี่เติมโซฮอล์หรือว่าเบนซินนะคะ
โซฮอล์ครับ
แล้วพอรู้ทราบข่าวว่ามันปรับลดก็เปลี่ยนมาเติมเบนซิน
ใช่
เพราะอะไรอะคะ
อืม มันเป็นค่านิยมมั้งเพราะว่าใช้โซฮอล์แล้วเหมือนกับรถมันไม่ค่อยวิ่งอ่ะ
คุณภาพน้ำมันอะไร
ใช่คุณภาพน้ำมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกับโซฮอล์มันระเหยเร็วกว่า หมดเร็วกว่า
แล้ว ถ้าเกิดว่าแก๊สโซฮอล์มันปรับลดราคาน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มีการปรับแก๊สโซฮอล์บ้างหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดน้ำมันตัวไหนมันลงถูกสุดคนก็น่าจะคิดว่าน่าจะใช้ตัวนั้นมากที่สุด
พูดถึงมันก็ดีนะครับถ้าปรับลดราคาแต่ว่ามันจะไปกระทบกับอย่างอื่นว่าไม่รู้ ถ้าแบบว่าถ้าปรับลดน้ำมันเงี้ย มันต้องไปเสียอะไรอะภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรตรงไหนอะไรอีกอะ ก็ไม่รู้รายละเอียดอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามาลดก็ดี ลดตอนนี้มันก็ดีอะเพราะว่าเราก็แย่อยู่ เงินเดือนก็ไม่เยอะแต่ว่าแล้วค่ารายจ่ายมันเยอะนะ ถ้าปรับลดราคางี้ก็ดีอะ
เพราะปกติมอเตอร์ไซค์มันต้องใช้เบนซินถูกไหม
ครับผม ครับผมต้องใช้เบนซินก็ไม่อยากไปใช้แก๊สโซฮอล์แก๊สโซฮอล์ก็ได้แต่ว่าถ้านี่ลดต่ำกว่าก็โอเคอันนี้ดีกว่า
แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้แก๊สโซฮอล์มันปรับลดราคาบ้าง
อยากให้ปรับลดราคาทั้งคู่ครับผมถ้าไหนลดน้อยกว่าก็จะใช้อันนั้นนะครับ ครับผม
ลงแล้วมันไม่มีผลอะไรมันก็น่าจะเป็นการดี แต่ปรับลดลงแล้วมันมีผลต่อเศรษฐกิจด้านอื่นหรือเปล่าหรือว่า เงิน เขาเรียกอะไรวะเงินอุดหนุนกองคลังน้ำมันหรือว่าอะไรที่จะเข้ามาอย่างนี้มันมีปัญหาไหม ถ้าลดลงแล้วประชาชนได้ประโยชน์คงไม่มีปัญหา มีแค่นั้นครับ
เราอยากให้ ระยะเวลาของการตรึงราคาน้ำมันอย่างเงี้ยมันนานแค่ไหน เพราะว่ามันเป็นมาตรการระยะสั้นอะ
เพราะว่า อันนี้ผมว่ามันแล้วแต่ว่า รัฐบาลแบกรับภาระ
ขอบคุณค่ะ
ได้นานขนาดไหนแค่นั้นเอง ผมว่าสำหรับผมแล้วไม่ซีเรียสว่ามันจะอยู่ได้นานหรือไม่นานขนาดไหนอยู่ที่ว่า ภาวะของเศรษฐกิจทุกวันนี้มันไปได้ไหมแค่นั้นแหละ
คุณผู้ชมคะการช่วยเหลือค่าครองชีพด้วยการลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะก็ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่สุดค่ะแม้ว่าจะติดตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะว่าอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมซึ่งก็จะต้องเป็นบทพิสูจน์ฝีมือของรัฐบาลสำหรับการสยบคำครหาต่างๆละค่ะ